สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Photographer Variety กับผม เอ็ม สุทธิพร รับหน้าที่ดำเนินรายการรับหน้าที่ถ่ายภาพ รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ รับหน้าที่เป็นครีเอทีฟ รับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเบื้องหลังของการถ่ายภาพกับทริปถ่ายภาพ
But I
ปี สอง พันสิบเก้า เป็นเทปแรกในปีนี้นะครับ โดยเรามีกิจกรรมกันที่ประเทศลาวเวียงจันทน์
you stay on par. Oh, yeah. No need to raise the bar when you're feeling low. Oh, you gotta breathe, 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 breathe. Let it go and let it be, be.
ครั้งนี้นะครับนำทีมโดยพี่เหน่งสราวุธหวานเสร็จเหมือนเดิมครับ แล้วก็พี่โจชันวิทย์หวานเสร็จนะครับคุณอภินันท์หรือว่าพี่เวาแล้วก็ผู้จัดการแขกและท่านนายกศิริศักดิ์เบ้าแก้วเอ๊ะรวมไปถึงพี่โต้งเกตตี้ด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับแล้วก็มีเจ้าภาพจากทางฝั่งลาวนั้นก็คือคุณลียูน่านะครับแล้วก็ พี่ซี นะครับทีมงาน Lifestyle Wedding นะครับยังไงต้องขอบคุณมากทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็รวมไปถึงทีมงานนางแบบ Stylist Makeup Artist นะครับทุกๆท่านนะครับโดยรวมไปถึงผู้ที่มีส่วนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นนางแบบเองก็แล้วแต่น้องตุลานุนี แก้วตาน้องเอลินน้องมุกน้องแอนนาและก็ที่จำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> นะครับแล้วก็ผู้ที่ร่วมกิจกรรมนะครับทุกๆท่านด้วยกันแล้วกันตลอดจนผู้ที่รักการถ่ายภาพจากทั้งเมืองไทยนะครับที่ร่วมเดินทางกับพวกเรานะครับจัดกิจกรรมสองวันด้วยกันโดยวันแรกเราจัดนะครับถ่ายในสไตล์แบบ life portrait ชุดสาวชาวบ้าน และก็มีชุดอ่าวด้วยอารยธรรมแบบเวียดนามและลาวนะครับไม่ต้องห่วงว่าทำไมเอ๊ะหลายคนอาจจะมีความสงสัยว่าทำไมพวกเราถึงชอบถ่ายชุดเวียดนามเวียดนามมีเสน่ห์เวียดนามมีอารยธรรมมีวัฒนธรรมที่อีกสวยงามอีกประเทศหนึ่งและอารยธรรมเวียดนามอยู่ทั้งในไทยเองอยู่ทั้งในลาวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างจังหวัดที่ผมอยู่นะครับก็มีนะครับเวียดนามเหมือนกัน นะครับหนองคายก็มีเวียดนามเหมือนกัน เวียงจันทร์ก็มีเวียดนามเหมือนกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นสายสัมพันธ์ที่กลมเกลียวกันนะครับผูกพันทั้งอารยธรรมอะไรต่างๆมากมายนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ลงลึกถึงเรื่องเทคนิคการถ่ายอะไรมากนะครับเพราะว่าหลายๆเทปที่ผ่านมาก็จะเป็นในสไตล์แบบอ่ะพาไปดูเบื้องหลังพาไปดูบรรยากาศไปดูไฮไลท์ความสนุกความสนานจากกิจกรรมการถ่ายภาพในแต่ละครั้งของพวกเรา ใครที่สนใจใครที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราผมก็บอกได้เลยว่าไม่ควรที่จะพลาดติดตามได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับในกลุ่มนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทริปถ่ายภาพทั้งในและต่างประเทศก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารจากกลุ่มพวกเราได้เอาเป็นว่ากิจกรรมเราจัดด้วยกันสองวันและวันสุดท้ายเรามากันที่อินแปงเป็นจะบอกได้ใครกันว่าเป็นวัดไหมก็วัดนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าสวนอินแปงนะครับโดยที่ได้ยินกันมาก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มาเข้าชมมาถ่ายภาพชมวัฒนธรรมความเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของใช้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอีกหนึ่ง location ที่สวยงามในเวียงจันทร์ซึ่งไม่ห่างจากสะพานมากเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เวลาผมหมดแล้วไว้เจอกันเทปหน้าผมจะพาคุณผู้ชมนะครับแฟนๆของรายการ Photographer Variety ไปชมเบื้องหลังไปถ่ายภาพกันที่ไหนฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้เวลาผมหมดแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับ อี พี ต่อไปรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปถ่ายภาพช้างที่หมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย บ้านตะกาง อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ครับ
संतो भाई आई ज्ञान की ज्ञान की आंधी रे, संतो भाई आई ज्ञान की ज्ञान की आंधी रे, संतो।